แล้วเดี๋ยวภัคจะ พาไปชมการทำจมูกแบบสดๆนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นขั้นตอน เขาเรียกว่าฆ่าเชื้อใช่ไหมครับแม่นะฮะก็วิ
ใช่ค่ะ
ธีฆ่าเชื้อของเราเราก็จะทาเบตาดีนบริเวณใบหน้านะฮะเพื่อที่เป็นการฆ่าเชื้อนะครับ ผ้าที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะจะเป็นการเขาเรียกว่าผ้าที่ผ่าน sterile เรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจเลยว่าคือที่นี่เราปลอดภัยอย่างแน่นอนนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะว่าก่อนที่เราจะเสริมเนี่ยนะครับจมูกก็ฐานค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของ
ฐานเอียง
ฐานเอียงนะครับแล้วก็จะมีกระดูกที่ตรงนี้ที่โผล่ขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมนะครับจะไม่ฐานจะไม่เท่ากันนะฮะเดี๋ยวนี้หมอนกนะครับจะแก้ไขปัญหานะฮะให้ฐานตรงนี้เท่ากันแล้วก็เสริมจมูกแบบมีโหงวเฮ้งนะฮะจะเป็นยังไงตอนนี้อยู่กับหมอนกแล้วครับสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะ มาเสริมจมูกด้วยเทคนิค ปลายพุ่งมีหยดน้ำค่ะ นอกจากจะได้ความหล่อยังได้เรื่องโงเ่เฮงปลายพุ่งเนี่ยจะทำให้โดดเด่นโด่งดัง มีหยดน้ำเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยนะคะ ก็จะเห็นว่าคนที่เสริมไปจากคลินิกแพทย์สมชายเนี่ย
ครับ
หลังช่วง 3-6 เดือนดวงจะเริ่มเปลี่ยนค่ะ
นี่นะฮะถ้าใครบอกว่าที่จะมาที่คลินิกแพทย์สมชายนะฮะมาด้วยราคาโปรโมชั่นนะครับแม่ตอนนี้ลด 50% นะครับแล้วเราก็ยังมีการอัปเกรดให้ด้วยใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอัพหนึ่ง step เป็นโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดในรอบ 10 ปีค่ะ
นี้นะฮะถ้าใครสนใจนะฮะรีบมาที่คลินิกแพทย์สมชายเลยนะครับมี2สาขานะฮะทั้งสาขาห้วยขวางแล้วก็บางกะปิมีแค่2สาขานี้เท่านั้นที่หมอนกจะอยู่นะครับ
ค่ะ จะ walk in มาโดยตรงหรือติดต่อผ่านทางพรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์ที่เป็นทางการของเราจะมี 3 ท่านค่ะ มีน้องพัก น้องหมวย น้องแอนนา คนที่ 4 น้องจีจี้ค่ะ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ค่ะ
มีน้องจีจี้ด้วย นะครับก็นะฮะถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาที่คลินิกแพทย์สมชายก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อผ่านพักมาก็ได้เนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับนี่เป็นเทคนิคการบล็อกยาชาของหมอนกนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครที่บล็อกยาชาวิธีดีแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะแอบดูนิดนึงเนาะแม่เนาะนะครับก็เดี๋ยวให้หมอนกเริ่มฉีดเลยนะครับตอนนี้เราจะถ่ายเป็น
ค่ะ ค่ะ
หน้าพักแล้วกันนะฮะ ก็ต้องว่าเทคนิคการฉีดยาชาที่นี่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็จะฉีดไปแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเจ็บนะฮะตอนวิธีทำจมูกนะครับก็จะเจ็บตอนแค่ฉีดยาชานิดนึงเดี๋ยวบอกโปรโมชั่นก่อนนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการเสริมจมูกนะฮะตอนนี้ลด 50% นะครับแต่ว่าโปรโมชั่นของพี่มนกไม่ได้ลดแค่ 50% แต่ยัง up step เพิ่มให้ด้วยนะครับนั่นก็คือจ่าย 15,000 บาทนะครับคุณได้ซิลิโคน 40,000 บาทนะฮะจ่าย 20,000 นะครับคุณได้ซิลิโคน 60,000 นะครับจ่าย 30,000 คุณได้ซิลิโคนไป 100,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาที่คลินิกแพทย์สมชายก็ได้ติดต่อผ่านพักก็ได้พี่นาก็ได้พี่หมวยก็ได้นะฮะหรือว่าน้องจีจี้ก็ได้นะครับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดเนาะนะฮะต้องบอกว่าหลายๆราคาคุณพี่หมอนกมันต่างกันยังไงครับสำหรับราคาการเสริมจมูกที่นี่ฮะ
ค่ะ ที่นี่ก็ต่างกันที่ grading ของซิลิโคนไม่ว่าจะเป็นความนิ่มปลายพุ่งนะคะ
ครับ
จะดูโดดเด่นค่ะ ตรงนี้ก็การันตีว่าไม่เหมือนที่อื่นจะสวยแล้วก็มีความโดดเด่นมีความพริ้วในของผู้หญิงก็น่าจะดู soft ดูหวานดูเป็นธรรมชาตินะคะส่วนของผู้ชายก็จะดูเข้มแข็งนะคะแต่หน้าไม่แข็งนะคะ
อืม ครับ
ค่ะก็จะดูออกแมนๆค่ะไม่หวานนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นสไตล์การเสริมจมูกของพี่มนกที่นี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะนอกจากจะได้ความงามบนใบหน้าเราก็ได้โหงวเฮ้งด้วยค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาเริ่มเป็นการเทส
จากการเทส เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะโอเคไม่เจ็บนะคะ
นี่นะฮะตอนนี้เราฉีดยาชาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำจมูกนะฮะ ขั้นตอนนี้เราจะดูได้ไหมครับแม่หรือว่าเราจะเลี่ยงดีกว่า
เลี่ยงดีกว่า
เดี๋ยวให้ดูเป็นแบบซอฟต์ๆแล้วกันนะฮะนี่ก็คือเป็นเครื่องมือในการ
ค่ะ
กรีดจมูกนะครับ มีคนถามว่าเสริมคางแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ได้ไหมครับ
เสริมค่ะ
เสริมคางมาแล้วฉีดฟิลเลอร์ได้ไหมครับแม่
โดยส่วนใหญ่เราจะไม่แนะนำนะคะ
ครับก็คือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้ามาให้แพทย์ดูก่อนค่ะ
นะฮะเสริม ครับเสริมก็เสริมไปเลยนะครับฉีดฟิลเลอร์ก็คือฟิลเลอร์ไปเลยนะฮะแล้วแต่คนชอบนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนกา
การเลาะเนื้อเยื่อค่ะ
รเลาะเนื้อเยื่อนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
เพื่อเตรียมวางซิลิโคน
ส่วนขั้นตอนนี้นะฮะจะเป็นขั้นตอนการ ปรับฐานกระดูกนะครับ หลายๆคนเนี่ยบางทีจะมีปัญหาเรื่องของการเอียงนะฮะแล้วก็เบี้ยวของฐานจมูกเก่านะครับ
ฐานกระดูกอ่อนสูง
ขั้นตอนนี้ ก็จะเป็นการ ปรับฐานให้เท่ากันนะฮะเพื่อเวลาเสริมวางซิลิโคนไปปุ๊บเนี่ยซิลิโคนจะสวยแล้วก็ตรงเป๊ะนะฮะ ต้องบอกว่าใครมาเสริมจมูกที่พี่หมอนกนะฮะแค่ประมาณ3วันนะครับเท่านั้นเองนะฮะ 3-4 วันนะครับโดยประมาณนะฮะ ตอนนี้เราใส่ซิลิโคนแล้วใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะใส่
เห็นไหมครับว่าเร็วมากๆคุณผู้ชมนะฮะถ้าใครที่มาที่คลินิกแพทย์สมชายนะครับ เข้ามาเสริมจมูกกับพี่หมอนกได้เลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า วัดซิลิโคนนะครับว่าเราควรที่จะเอาตรงไหนลงตรงไหนขึ้นประมาณนี้นะฮะ
ตกแต่ง
ตอนนี้พี่หมอนกนะฮะเป็นขั้นตอนการเหลาซิลิโคนนะครับเพื่อที่จะมาทาบมาวางกับ จมูกของคนไข้นะครับ เราจะแอบดูนิดนึงนะฮะ ส่วนขั้นตอนนี้เป็นการรีดเลือดเสียออกนะครับก็เป็นเทคนิคของพี่หมอนกนะครับ อันนี้ขั้นตอนจะสุดท้ายแล้วครับพี่หมอนก
ใช่ค่ะ
นะฮะขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะครับก็คือการ
เย็บค่ะ
เย็บนะฮะ ที่นี่นะครับเราจะใช้ไหมพิเศษนะฮะเพื่อเขาเรียกว่าเวลาเย็บไปแล้วเนี่ยแผลจะสวยนะฮะแล้วก็
ไม่ติดเชื้อ
ไม่ติดเชื้อด้วยนะครับ สังเกตที่ปลายคุณผู้ชมนะฮะปลายจมูกมีความพุ่งมากๆนะครับคือเป็นลักษณะเด่นของที่นี่ที่คลินิกแพทย์สมชายนะครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้เสริมจมูกก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับลด 50% แล้วก็อัปเกรดให้ด้วยนะครับสำหรับราคาที่คุณผู้ชมเริ่มต้นเนี่ยก็คือเป็นราคา 15,000 บาทคุณผู้ชมจะได้เป็นซิลิโคน 40,000 นะครับจ่ายเพียง 20,000 เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เป็นซิลิโคน 60,000 นะครับแล้วก็จ่าย 30,000 คุณผู้ชมจะได้เป็นซิลิโคน 100,000 บาทอันนี้คือเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นนี้จะหมดลงวันที่เท่าไหร่ครับแม่
โปรโมชั่นนี้จะหมดลงที่สิ้นเดือนนี้ค่ะ
สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ
ค่ะ
ครับถ้าใครสนใจก็เดินมาที่คลินิกแพทย์สมชายได้เลยหรือว่าจะติดต่อผ่านพรีเซนเตอร์ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมอยากให้ดูด้านข้างนิดนึง เนี่ย จะพุ่งไปไหนอ่ะ
<laughs> ค่ะ
คือหน้าเปลี่ยนมากๆเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะถ้าใคร เสร็จคลิปนี้แล้วเดี๋ยวพักจะเก็บคลิปนี้ไว้นะคุณผู้ชมดูตั้งแต่แรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ
นี่ค่ะถ้าเทียบจากหน้าเดิมนะคะ
เดี๋ยวเรามีรูปให้นะครับเทียบจากหน้าเดิมนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ เคสนี้ทำยากไหมครับแม่
ทำไม่ยากค่ะ เราก็จะปรับฐานกระดูกบริเวณที่สูงกว่าให้มันดู balance กันนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำฐานให้เล็กลงเพราะว่าฐานเดิมใหญ่มากๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ
ก็เหลาสไตล์ผู้ชายค่ะ slope เนี่ยจะไม่มากเท่าผู้หญิงนะคะ
ครับ
ถ้ามากเกินไปน่าจะดูหวานค่ะ
นะฮะอันนี้คือเป็นรูปภาพก่อนที่เราจะเสริมนะฮะก็คือคนไข้จะค่อนข้างไม่มีดั้งนะครับคุณผู้ชม แต่ว่ามาดูขั้นตอนสุดท้ายนะฮะที่พี่หมอนกเสริมเรียบร้อยแล้วนะฮะเราดูอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ พุ่งขึ้นอย่างแบบ คือถึงยุโรปอะ ถึงพี่แอนนาแล้วอะตอนนี้พี่แอนนาอยู่ยุโรปนะฮะอ่ะนะฮะ
<laughs> ให้ดูหน้าเฉย
ชอบสวยมากชอบการร้อยไหมมากค่ะหมอนกแนะนำดีมากค่ะนะฮะถ้าใครที่มาหาพี่หมอนกนะฮะก็ต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นราคาโปรโมชั่นครับ
ๆค่ะก็ของเราจะได้ราคาโปรโมชั่นนะคะร้อยไหมแล้วก็ได้แถมโบท็อกซ์ด้วยค่ะ
ร่ายยำนะคะ 3 วันนะแต่ถ้าบนน้ำ7วันนะคะ
ตรงนี้เป็นการร้อยไหมด้วยเทคนิคพิเศษค่ะ
เข้าสัปดาห์แรกงดน้ำหมักของดองผักแสลงทุกอย่าง
แล้วก็ได้ไหมที่พิเศษค่ะเป็นไหม super lift Mejurift
เหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์นะคะ เวลาจะล้างหน้าก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเอา
แล้วก็มีไหมที่ลิฟแบบ ultra lift
ตาลิบด้วยนะครับแม่นะฮะต้องบอกว่าใครมาที่นี่นะฮะคุณผู้ชมเลือกได้เลยว่าอยากทำอะไรนะครับพี่หมอนกจะแนะนำให้หมดเลยนะฮะในเรื่องของการปรับรูปหน้าสไตล์เขาเรียกว่าหวานๆแล้วก็บวกด้วยโหงวเฮ้งนะฮะที่คุณผู้ชมจะได้ไปนะครับถ้าใครทำไปแล้วที่นี่ต้องบอกว่าสวยทุกคน
ค่ะ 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 ค่ะ
ดาราหลายๆคนมาทำที่นี่เยอะใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่เปิดเผยชื่อไม่ได้รวมทั้งน้องนางงามที่ได้รางวัลค่ะ ส่วนใหญ่ก็ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามทุกปีค่ะแต่เรา
ครับล่าสุดเป็นตำแหน่งอะไรครับแม่
อ๋อล่าสุดใช่ไหมคะ
เป็น ครับ
ก็ได้ที่สองก็มีค่ะ แล้วก็ได้ที่สามแล้วก็ได้รางวัลอื่นก็มีค่ะ
มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมิสไทยแลนด์เวิลด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เข้ามาพี่หมอนกดูแลเรื่องความงามให้นะฮะหลายๆคนที่อยากเข้ามานะครับคุณผู้ชมก็เดินเข้ามาที่คลินิกแพทย์สมชายได้เลยนะครับพี่หมอนกก็จะเปิดทุกวันนะครับ
หลายหลายคนค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันเวลาเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าสอบถามทางพักก็ได้นะฮะหรือว่าจะโทรมาสอบถามที่คลินิกก็ได้นะครับมาดูอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะสำหรับการเสริมจมูกนะฮะหลานชายพักเองนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนเสริมไปพี่หมอนกมาบอกพักว่าจมูกสวยขึ้นแล้วก็โหงวเฮ้งก็ดีขึ้นด้วยงานเงินมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำความสะอาดแผลนะคะใช้ผ้าขน
แบบแน่นมากคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
ชุบน้ำเกลือนะ
แล้วตอนนี้เราก็มีเทคนิคใหม่ๆมาค่ะ
เช็ดทำความสะอาดแผลเสร็จแล้วก็ซับให้แห้ง
เป็นการดูดไขมันแล้วก็มาฉีดที่หน้าผากขมับร่องแก้มคางค่ะ
ครับ
ตรงนี้เราจะมีสเต็มเซลล์ใส่ด้วยค่ะเพื่อยืดอายุไขมันนะคะ
อืม
ค่ะทางหน้าก็จะอยู่ที่ราคา120,000 บาทค่ะ แล้วก็มีการฉีด เป็นพวกสเต็มเซลล์
จากนั้นตามด้วยยาฆ่าเชื้อนะคะเช็ดแล้วก็ซับให้
อื่นๆด้วยค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แห้งเหมือนเดิม
ก็
ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ล้างแผลบ่อยๆตามที่ต้องการอย่าปล่อยให้แผลมีคราบเลือดหรือมีสะเก็ด
ก็ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่คลินิกแพทย์สมชายค่ะ
นะฮะก็เป็นเทคนิคใหม่ที่พี่หมอนกนำเข้ามานะครับ
หรือ ค่ะ
เวลามาตัดไหมก็
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการฉีดไขมันเต็มๆบนใบหน้านะครับคุณผู้ชม
จะได้ง่ายเลยนะ
ค่ะ
ก็ถ้าทั่วหน้านี่จะอยู่ที่ 120,000 บาทนะครับ
20,000 บาทค่ะ ในกลุ่ม Lady Boy ก็มาทำกันเยอะค่ะ ฉีดหน้าผากขมับ แก้มตอบร่องแก้มคางค่ะ
นะฮะ บางคนก็ไม่อยากได้ฟิลเลอร์นะฮะก็ต้องเป็นเลือกตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะเป็นการนำไขมันตัวเองเนี่ยแหละฮะมาฉีดบนใบหน้านะครับก็
ใช่ค่ะ ค่ะโดยใส่สเต็มเซลล์เพื่อยืดอายุไขมันตรงนี้ก็อยู่ได้นานค่ะ
ครับนะฮะหลายๆที่ก็จะอยู่ได้ค่อนข้างไม่นานนะครับแต่ว่าที่คลินิกแพทย์สมชายเนี่ยเราก็จะอยู่ได้นานเป็นเทคนิคพิเศษ
มีเทคนิคพิเศษที่อยู่ได้นานกว่าที่อื่นๆค่ะ
นะฮะก็นะฮะขอบคุณพี่มนกนะครับสำหรับการเสริมจมูกในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงคุณผู้ชมนะครับถ้าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะฮะก็สามารถดูรีดูได้อีกรอบนึงเดี๋ยวพักจะเซฟไว้นะฮะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเสริมจมูกเป็นยังไงตอนนี้เสริมเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงอย่างมากๆเลยนะฮะก็ยังไงขอบคุณพี่มนกนะครับสำหรับการเสริมจมูก
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวส่วนอันนี้ก็ขั้นต่อไปน้องเขาจะมาทำการปลูกผมต่อนะคะ
ครั้งนี้ นะฮะ นี่นะฮะ ก็ยังไงเราติดตามชมนะฮะกดติดดาว
ค่ะ ค่ะ
Facebook พักไว้แล้วก็ติดดาว Facebook พี่มนกไว้นะฮะเพราะเราจะมีแจกรางวัลในทุกๆวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ล่าสุดเสริมจมูกได้ไปแล้ว1คนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไงติดตาม Facebook พี่มนกด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่ะนะฮะยังไงขอบคุณพี่มนกมากนะครับสำหรับการเสริมจมูกให้หลานชายในวันนี้พี่มนกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ